อืม
อืม
อืมตอนนี้มีคนดูเราเยอะมาก
<laughs> มาการองปกติจะเป็นแบบไส้บางๆเนาะแต่ว่าของที่ร้านเนี่ยก็คือจะมีความพิเศษก็คือจะเป็นแบบไส้หนาๆจะอร่อยขึ้น
ครับ โอ้ให้ดูไส้ก่อน อ่าเป็นไงครับ
อร่อยอยู่แล้วครับ <laughs> เพิ่งมาใหม่เลยครับเพิ่งทำที่นี่เป็นแบบสาขาแรกเลย
มาใหม่
หื
อืม
ม ฟิน ฟินมากเชียร์โอเค
Cheers สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NutApiwich นะครับ วันนี้เป็นหนึ่งในวันที่นัทตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนเป็นวันที่แบบจริงๆตื่นเต้นที่สุดในรอบปีแล้วก็ได้ เพราะว่าวันนี้นัดกองถ่ายกันบ่ายโมงใช่ปะแต่นัดมาตอนเที่ยงนะเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญ นี่ดูตื่นเต้นตื่นเต้นแขกรับเชิญพิเศษเออที่ร้าน SOURI ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับคือตอนนี้มันเป็นช่วง สองพันยี่สิบสาม ใช่ป่ะแต่ว่าคลิปนี้น่าจะปล่อยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะมันก็ยังมีความแบบไว้แบบคริสต์มาสอยู่นะฮะโอเคก็คลิปนี้ลงปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ป่ะก็ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ล่วงหน้านะครับทุกคนปีนี้เป็นปีมังกรนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีรวยๆเฮงๆนะครับถ้าใครชงก็อย่าลืมไปแก้ชงนะฮะ โอ้โห ตอนนี้แขกรับเชิญของเรามาแล้ว เราก็มาพร้อมกับแฟนคลับเต็มห้างเลย โอ้ ตอนนี้คนที่ตื่นเต้นน่ะกลายเป็นนั้นมากกว่า เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับสวัสดีครับวินเอง
โอเค ฝากตัวด้วยนะครับวันนี้
โอ้ผมต้องฝากตัวกับพี่นัทมากกว่าครับ
ครับ โอเค ตอนแรกอะตื่นเต้นมาก แบบว่าตอนที่แบบวินทักมาบอกว่าอยากให้แบบว่าเอ้ยมาชิมมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ก็คือปกติไม่แน่ใจว่าเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่คือต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นสาย foodie มากและชอบทานและชอบแบบสรรหาร้านอร่อยๆซึ่งรายการของพี่นัทคือตอบโจทย์มากคือก่อนหน้านี้ผมติดตามพี่นัทมาโดยตลอดครับแล้วก็เออรู้สึกว่าเอออยากจะพาพี่นัทลองมาชิมที่ร้านบ้างว่าแบบชิมแล้วจะรู้สึกยังไงมีความเห็นยังไงครับ
โอ้ ลอยแล้วปิดคลิปได้โอเคจบอร่อย <laughs> คลิปได้
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปิดคลิป จริงๆแล้วผมเคยกินแล้วรอบนึงแล้วใช่เคยกินแล้วแล้วรู้สึกว่าไส้อะไม่เหมือนที่ไหนเลยแบบไม่มีที่ไหนเหมือนที่เนี่ยมันจะมีความแบบละมุนใช่ไหมละมุนหอม
โอ้จริงเหรอฮะ ใช่ละมุนใช่แล้วปกติมาการองปกติจะเป็นแบบไส้บางๆเนาะแต่ว่าของที่ร้านเนี่ยก็คือจะมีความพิเศษก็คือจะเป็นแบบไส้หนาๆเต็มคำ
ๆครับ เดี๋ยววันนี้จะกินแบบหลายๆรสเลยกินจนต้องร้องขอชีวิต
กินทุกรสเลยดีกว่า
กินทุกรสเลย โอเคอ่าก่อนอื่นเลยผมแค่อยากรู้ว่าอยู่ดีทำไมถึงมาเปิดร้านขนมอะครับ
คือร้านนี้เกิดขึ้นตอนประมาณช่วงโควิดพอดีครับแล้วก็เริ่มต้นจากพี่สาวพี่สาวเป็นคนชอบทำขนมมากแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยชอบเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปสรรหาของกินขนมอร่อยๆอะไรเงี้ยครับจนเรารู้สึกว่าเราเกิดไอเดียขึ้นมาแล้วเราอยากจะนำไอเดียนั้นน่ะลองมาทำเป็นร้านดูแล้วก็แชร์ให้กับคนไทยได้ลองทาน
อืม อืม คือคุณเป็นชอบทานขนมอยู่แล้ว แล้วก็เป็น foodie
ใช่ foodie มากก็คือ
ก็เลยอยากเปิดร้านขนม
ใช่ทั้งอาหารทั้งขนมก็คือชอบหมดเลยครับ
เมื่อกี้เห็นร้านเขาบอกว่าทุกคนน่ะจะเข้าใจว่าร้านเนี้ยมีแต่ขนมอย่างเดียว แต่ว่าเขามีของคาวด้วย
ใช่ครับมีของคาวด้วย
ใช่ไหมฮะ พวกครัวซองอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเดี๋ยวแนะนำเมนูหน่อยเลยดีกว่าครับว่าถ้าไม่เคยทานอยากจะแนะนำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเมนูเด็ดขายดี
Sorry เรา ได้เดี๋ยวเริ่มเลยก็คืออันนี้จะเป็นตัว signature ห้ารสเนี้ยครับมันจะเป็นห้ารสแรกที่เราผลิตมาตอนแรกแล้วก็เปิดตัวครับ
ก็คือ birthday cake
เริ่ม Birthday Cake Cookie and Cream Dark Chocolate Lemon Pie Red Velvet ที่ขายดีมากคือ
cookie and cream แล้วช็อก ก็ red velvet
Lemon Pie แล้วผมก็ชอบมากที่สุดด้วยเพราะว่าปกติเวลาผมทานขนมเนี่ยผมจะให้มันมีรสเปรี้ยวหน่อยเพื่อมันจะตัดความเลี่ยนตัดหวานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะกลมกล่อมใช่
โอเค จัดหวาน เอาเลย lemon pie หนึ่งนะฮะ lemon pie หนึ่งนะครับ
แล้วก็ Red Velvet ก็ดีก็ขาย
red velvet ครับ
Dark Chocolate Cookie and Cream Birthday Cake ก็คือทุกรสนั่นเอง
ทุกรสนั่นเองทุกรสนั่นเอง โอเคก็
ใช่
อ่ะมาการองเห็นไหมถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับ flat การองนะฮะอ่า
Fat Macaron ใช่ใช่ครับ
flat การองก็คือจะ ตุ้มๆหน่อยนะไส้เยอะ
ใช่ จริงๆก็มีไอศครีม มี brioche ด้วยมีชู มี madeleine ด้วยแต่ว่าตอนนี้เราผลิตไม่ทัน เราก็เลยผลิตมาการองมาเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆโอเค แล้วก็อันนี้เป็น เมนูเค้กใช่ไหมฮะ อันนี้ร้านก็มีเมนูเค้ก
ใช่ อันนี้อันนี้ อันนี้จะเป็นเมนู dessert plate ครับ ที่เราพอเรามีเป็น permanent store เนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเสิร์ฟที่เป็นจาน นอกจากที่เป็นกล่องเหมือนมาการองที่ปกติจะเป็น take away อย่างเดียว แต่ว่าพอมี seating เนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำเป็น dessert plate ก็จะมีทั้งหมด
ครับ
เจ็ด เมนูที่มีแค่สาขานี้สาขาเดียว
เดี๋ยวเริ่มต้นจาก lemon pie ก่อน
ใช่ lemon pie ได้เลย
อันนี้คือ lemon pie ชิ้นละเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท
ประมาณ หนึ่งร้อย
ใช่
คือมาการองอ่ะด้วยความคิดของผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในขนมที่ทำยากมากๆ
ใช่
ผมเห็นในใน TikTok แล้วกันเนาะแบบคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันราคาค่อนข้างสูง ส่วนตัวเลยนะนะคิดว่ามันไม่ได้สูงมากเพราะเกิดเราเทียบกับขนมมาการองด้วยกันเอง อย่างร้าน Pierre Hermé ร้าน Ladurée เองอย่างเงี้ยที่ผมไปกินในฝรั่งเศสที่เขามาขายที่ไทยอย่างเงี้ยมันก็ราคาประมาณแบบร้อยสี่สิบ
อืม ครับ
ร้อยห้าสิบอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราเทียบขนมด้วยแบบเหมือนกัน
ใช่
Apple to Apple อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ราคาโอเคเลยไม่ได้ไม่ได้สูงแล้วบวกกับกรรมวิธีด้วย
ครับ
เดี๋ยวให้คุณวินแนะนำเพิ่มเติมหน่อยว่ากรรมวิธีของ SOURI เนี่ยมันต่างยังไงพิเศษยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้เลย ครับคือกรรมวิธีต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้กรรมวิธีของมันเนี่ยจะบอกว่าราคามันคุ้มค่ามากๆ อย่างเห็นฝาอย่างเงี้ยคือบางทีเราผลิตออกมาสมมติ หนึ่งร้อย ชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้ได้ร้อยชิ้นนะบางทีเรามันมีแบบว่าแตกบ้างหรือว่ามี
อ่าอ่า
defect อะไรบ้างเราคัดออกหมดเลย เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับของที่ดีที่สุด แล้วก็ในตัวไส้จะมีความหนารวมถึง ingredients เนี่ยก็คือนำเข้าแทบจะหมดเลยครับแล้วก็เป็นรสชาติที่เราคิดสรรมาอย่างดีแล้วว่าอันไหน
หอม
match กับอะไรแล้วมันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมงั้นผมขอชิมเลยแล้วกันนะฮะ
ได้เลยครับ ยินดีครับ
เลมอนพาย อืม อร่อยมาก
อันนี้คือวิธีการทานที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช่ครับเพราะว่าผมเห็นรีวิวใน
แม่ถูกเลยใช่ไหม
TikTok เยอะเนี่ยไส้จะแบะออกมาอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณทิ้งไว้ข้างนอกนานเกินนะครับถ้าเกิดว่าอุณหภูมิที่ดีเนี่ยคือออกมาจากชิลแล้วทานเลยอะไรอย่างเงี้ยไส้เวลากัดแล้วจะแบบเป็นเป็นก้อนเหมือนเดิม
คือ มันโอ้โห คือก่อนมาผมคุยกับเพื่อนอยู่เพื่อนก็บอกว่ามันต้องกินแบบซื้อแล้วกินเลย
ใช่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 
อารมณ์แบบต้องกินเย็นๆมันต้องเป็นก้อนอย่างนี้
ใช่ครับอันนี้คือถูกต้อง
ดังนั้นถ้าคุณจะกินต้องกินแบบชิลๆอย่างเงี้ยแต่ว่าความดีงามของเลมอนเคยรู้ป่ะมันหอมหวานแล้วมันก็มีความเปรี้ยวของเลมอนเล็กๆมันก็จะแบบกลมกล่อมเข้ากันไม่หวานไปอ่ะ
เย็น อืม อืม คือปกติแบบผมมันเป็นคนไม่ชอบทานหวานมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำขนมเนี่ยทุกทุก product ของเราพยายามจะคุมให้มันแบบว่าหวานพอดีมากที่สุดหรือหวานน้อยมากที่สุด
กินกินหมดชิ้นได้เลยนะแต่ว่าเรามีอีกหลายอย่างใช่ไหมแต่อร่อยอ่ะ
ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยอ่ะอืมต่อไปเราลองอะไรดีอ่ะ red velvet แล้วกันเห็นหลายคนพูดถึงแต่ว่าไส้มันไม่เหมือนกันป่ะครับ
ได้เลย ใช่ครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นความครีมชีสมากกว่านัวมากกว่า
อ่าแสดงว่าคือแต่ละไส้ก็จะแบบโอ้ไม่เหมือนกัน
อัดแน่นมากกว่า ใช
นี่
่
เมื่อกี้อันแรกมันเป็น soft serve แต่อันนี้เป็นแบบครีมชีสอันนี้คือ
คาราเมลข้างในใช่
คาราเมล อุ้ยนี่เป็น birthday อันนี้ birthday cake จำได้เห็นคนรีวิว
ใช่นี่เป็น birthday cake ใช่ครับก็คือจะเป็นคอนเฟลกของตัวนี้ที่มันโรยอยู่ด้านรอบ
บ่อย อ่า อ่าแล้วก็นี่นี่นี่ cookie and cream Oreo อ่าแล้วนี้ก็เป็น
โอริโอใช่
dark choc ใช่ไหมครับ
ใช่ dark choc ครับ
อ่าแสดงว่าแต่ละไส้เนี่ยคือ
คนละรสชาติอืม
เหมือนแบบ อืมเขาไม่ได้แบบว่าทำทีเดียวแล้วก็ใส่กับทุกไส้
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของความที่ราคาต้นทุนมันสูงอ่ะเดี๋ยวกิน red velvet ก่อน อืม อืมละมุนมากอื
<laughs>
ม
อืม
อืมตอนนี้มีคนดูเราเยอะมาก
<laughs>
บ๊ายบายกล้องเลยฮะ อร่อย หอมหวานแบบ
ขอบคุณมากครับ
กำลังดีทุกตัวคือไม่หวานเกินไปที่บอกว่ารู้สึกว่ามันต่างกับที่อื่นตรงที่ว่าร้านมาการองร้านอื่นอ่ะไส้เขาจะหวานใช่ไหมแล้วมันก็จะมีความไม่แน่น
อืม
แล้วก็ตัวแป้งก็ต่างแป้งที่เนี่ยมันจะมีความหนึบหน่อย
ครับใช่ครับ
หนึบแน่น
คือด้วยความที่เราไส้หนาใช่ไหมครับเราก็เลยพยายามจะทำฝาเนี่ยให้มันมี texture ของความมีได้เคี้ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเวลาทานด้วยกันมันจะได้แบบพอดี
อืม คุณยังกินด้วยกันไหมฮะเนี่ย
กินด้วยได้ครับได้เลยเอาอะไรดี
อ่าเลือกดีกว่าแบบคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
โอริโอเลยกันนะโอริโอนะเดี๋ยวต้องมือ
โอริโอโอ้ให้ดูไส้ก่อน
จะอร่อยขึ้น
อ่าเป็นไงครับ
อร่อยอยู่แล้วครับ
อร่อยอยู่แล้วครับ อืมอันนี้เหมือนกินไอติม โอริโอเลยคือแต่รสชาติอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะที่บอกว่าเคยกินอ่ะเคยกินแค่รสเดียว
อืม ตอนนั้นพี่นัททานรสอะไรไป
สุดยอด ตอนนั้นเราทาน red velvet
เลเวลเว
กับ birthday มั้งอ่าไปเลือกสองรส red velvet กับ
อืมอ่า
birthday ใครแบบวันเกิดนะฮะซื้อเป็น birthday ได้เลยนะครับวันนี้
ใช่
ปักเทียนปักเทียน
ตอนเทียนแต่จริงๆเรามีทำ birthday cake จริงๆที่เป็นมาการองแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่สำหรับแบบ birthday
โอเค มาตัวแรกเลย French toast พิเศษยังไงครับ
ใช่ คือปกติ French toast เนี่ยจะมาเป็นแผ่นใช่ไหมครับ เราก็ cut เป็น stick มาทอดเพื่อจะได้ทานง่ายขึ้นด้วย แล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่แล้วก็มีเบอร์รี่ มีสตรอเบอรี่สดด้วยครับ แล้วก็มีครีม ซึ่งจริงๆปกติผมอะชอบทานที่แบบ French toast กับไอศครีม คือลูกค้าก็สามารถแบบไป mix and match ได้ว่าแบบอยากทานกับไอศครีมรสอะไรไหม ขอทางพนักงานแล้วให้เขาเพิ่มให้ได้
อืมอันนี้เอาแบบ on top เพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไอใช่ on top เพิ่มได้ เชื่อโอเค
Cheers อืม มันแบบมีหลายมิติของรสชาติสังเกตแล้วที่เนี่ยชอบเล่นกับเปรี้ยวหวานในหลายๆอันแบบ French toast ใช่ไหมแป้งข้างนอกกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความเปรี้ยวของตัวสตรอเบอรี่แล้วก็มีความหวานของตัวเนยข้างในขนมปังกับตัวครีมเพิ่มความเย็น
ซอส อืมครับ พอทานกับครีมด้วยเนี่ยมันจะมีความนัวมากขึ้นเลยครับ แล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่ที่มาตัดเปรี้ยวให้แบบไม่เลี่ยนเกินไปอะไรเงี้ยก็จะกลมกล่อม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่นี่เป็นนักรีวิวได้เลยเนี่ย
<laughs> รับสมัครไหมครับพนักงานอีกคนหนึ่ง
มาเลยมาเลยไม่ต้องสัมภาษณ์มาเลย ชีสเค้กอันนี้พิเศษยังไงครับ
พิเศษคือเราทำเองทั้งหมดเลยทุกขั้นตอนเลยนะครับแล้วก็รสชาติของชีสเค้กอันเนี้ยคือมันนัวและลงตัวมากจริงๆ
ครับ
แล้วกว่าจะออกมาเป็นแบบเวอร์ชันเนี้ยคือเราผ่านแบบการ develop มาหลายรอบมากเพื่อให้มันแบบแตกต่างจากที่อื่นมากจริงๆครับ
อืม โอ้
เนื้อมันจะเบาๆ มันจะนุ่มมันจะไม่เหมือนแบบชีสเค้กปกติที่มันจะแน่นๆหน่อยใช่ไหมครับคราวนี้มันจะมีความเหมือนแบบมูสหน่อยแบบลอยๆอย่างงี้
เบามาก อืม เออจริงแบบว่านุ่ม ละมุนคือขนมทุกตัวละมุนมากเลยอ่ะอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของร้านเลยป่ะครับ
ครับ ใช่ๆคือเราพยายามทำให้ทุกอย่างไม่มีรสชาติไหนโดดขึ้นมาแบบจัดจ้านเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวทานง่ายทานได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางทีแบบเราเคยไปลองทานอย่างอื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราทานไม่หมดชิ้นอะแต่เรารู้สึกว่าทุกเมนูที่เราทำเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าสั่งและทานหมดได้ครับ
อืม อืม คำว่า SOURI นะฮะที่แบบแปะอยู่ชื่อร้านมันมีความหมายอะไรไหมครับ
ครับ คือ SOURI เนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศส S O U R I R E ใช่
S O U R I R E อ่า Souri อ่ะ
อันนี้คือคำเป๊ะๆแต่ว่าเรามาตัดทอนให้มันสั้นลงแล้วก็เรียกง่ายขึ้นครับ SOURI ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันแปลว่ารอยยิ้ม smile
อ
ซึ่งเราก็มีสโลแกนที่แบบว่า
ืม
your smile is our flavor ก็คือเราอยากให้ลูกค้าที่ได้ทานอาหารของเราหรือขนมของเราเนี่ยคือมีรอยยิ้มกลับมา
ยิ้มแบบไหนคะพี่วิน
เอ้ย
<laughs>
ยิ้มบ้างได้ปะ
อุ้ยไปคนไหนบินเนี่ย
เวอร์เวอร์เวอร์ โอเคอันเนี้ยมันเป็น banoffee mille-feuille ใช่ไหมความ
ใช่ mille-feuille
mille-feuille มันก็คือแบบเป็นแบบแป้งพายสองชั้นแล้วก็
ทั้งพายทั้งบนและล่างใช่ครับ
มาพบกันนะฮะ อืม อันเนี้ยผมชอบรสชาติโดยรวมแต่ว่าผมชอบ texture แป้งที่มันกรุบแล้วกรอบแบบนี้อืมอันนี้เหมือนมันแบบว่า
อืมครับ
texture แบบคล้ายๆแป้งที่มันมีความแน่นเกาะกันแน่นแต่ว่าละมุนมาก หวานน้อยเหมือนเดิมนะฮะตรงตามคอนเซปต์
อืม
สุดท้ายอันนี้
อันนี้เป็นทีรามิสุทาร์ตครับผม
ทีรามิสุทาร์ตเมื่อกี้เราบอกว่าอันนี้สุดท้ายแล้วแต่พนักงานเขาบอกมีอีกคุณนัทแบบว่าไหนๆมาแล้วอยากให้ลองแล้วก็อ่ะจัดมา
จัดไปครับ
กินเลยวันนี้จะรีวิวไปเลยทุกเมนูของ SOURI
ได้เลย โอเค จริงๆเนี่ยทีรามิสุเนี่ยในรสชาติมาการองก็มีด้วยนะพี่นัทสำหรับสายที่แบบชอบทีรามิสุนี่คือแบบได้เลย
อร่อยเลย
ชอบไหมครับ
<coughs> ชอบแป้งแบบเนี้ย
อืม
ชอบแป้งแบบ แป้งทาร์ตแบบเนี้ยอืม
อืมไม่ได้แบบกรอบไปหรือว่าแบบนุ่มไปอย่างงี้ใช่ไหมครับพอดี
มันแบบ ใช่ แล้วก็มันจะหอมกาแฟแบบเบาๆ
ใช่คือจริงๆตั้งใจที่จะทำทีรามิสุที่แบบคนไม่ได้ทานกาแฟก็ทานได้
อืมกาแฟแบบเบาแบบเบามากอ่ะ
ใช่เบา
นี่แล้วข้างล่างคือแบบแป้งเขา crunch มากเลยอ่ะ
ๆ เอ เอสเอ็ม
อืม
อาร์
เดี๋ยวจะมา หันไม่ถึงแต่ว่ากรอบ
แล้วโทษที
โอเครู้งานรู้งานรู้งาน
ก็จะเป็นพานาคอตต้ามะม่วงที่มี mango sauce และด้านบนจะเป็นไอศกรีมวานิลา
อ่า
ซึ่งมีที่สาขานี้สาขาเดียวด้วยใช่ครับคือสาขาอื่นจะไม่มีรูปแบบนี้เลย
อ่า อืม โอ้ อร่อยมากอันนี้อร่อยจริงๆเป็นแบบหนึ่งในเมนูโปรดอุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ยแต่มัน มันอร่อยมากเลยอ่ะคือพานาคอตต้าหวานนุ่มๆละมุนแล้วมะม่วงหวานแบบกำลังดีเลยแล้วก็ซอสออกอมเปรี้ยวแบบเบาๆนะผมขอลองกินพร้อมกับไอตัวแป้งด้วยได้ไหมฮะ
ใช่ ได้เลยครับ
มันให้ feel เหมือนว่า มีอะไรโรยกรอบๆอ่ะงาข้างบนอ่ะอันนี้มันมีแต่นุ่มๆใช่ไหมอันนี้มันกรอบก็นุ่มบวกกรอบก็คือมีสอง texture อืมอร่อยมาก
อืม ใช่ เนี่ยพอดีอันนี้พิเศษมากๆเป็นชีสเค้กของ corn ที่จะมี corn ข้างในแล้วก็ซุปข้าวโพดอันนี้อร่อยมากผมชอบมาก
ขอ ลาดๆไปเลยอ่ะ
แล้วฉ่ำๆฉ่ำๆ
ช่ำๆอืมแบบ ตะโกนข้าวโพดแรงมากกลิ่นข้าวโพดดีมากมันแบบเค้กเนื้อแน่นนะอันนี้จะแน่นหน่อยแล้วก็ไม่ได้หวานไปครับ
อืม คือจริงๆตัวด้านในไส้ของชีสเค้กเราก็มีใส่ข้าวโพดเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเวลาทานก็จะแบบกลิ่นข้าวโพดตีหน้านะ
อ่า ดีเออข้าวโพดแบบ
<laughs> ข้าวโพดแบบตีหน้าหงายเลย
ตีหน้าขึ้นมาเลย สุดท้ายอันนี้ไอติมรสอะไรครับ
อันนี้ butter cake ครับเพิ่งมาใหม่เลยครับเพิ่งทำที่นี่เป็นแบบสาขาแรกเลยก่อนหน้านี้เรามีแต่แบบเป็นถ้วยกลับบ้านอย่างเดียวครับ
เพิ่งมาใหม่ เป็น butter cake ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วคนเราก็มีการ dip แล้วก็มีซีเรียลด้านนอกแล้วก็จะมีตัวท็อปปิ้งที่เป็น butter cake จริงๆอยู่ด้านในไส้
โอ้ เหมือนกินแบบ butter cake จริงๆเลยอะแล้วแบบเย็นๆอันนี้เนื้อจะแน่นๆหน่อย
ใช่ เนื้อแน่นเลยใช่
แล้วก็ติดหวานนิดนึง
อืมใช่อันนี้จะหวานเพราะมันจะได้ความหวานจากตัวไอศครีมด้วยแล้วก็ตัว butter cake ด้วยครับ
ขออนุญาตกัดเลยแล้วนะเห็นเขาบอกว่าโคนที่นี่เด็ด
ได้เลย อื
อืม
ม ฟิน ฟินมาก
คนดีจริง แบบคนจะออกหนาๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแบบเนื้อเยอะจะบอกว่าคลิปเนี้ยจะลงประมาณปีหน้าอยากให้คุณวินอวยพรให้กับคนดูทุกคนหน่อยครับ
Happy New Year นะครับแฟนคลับพี่นัทนะครับทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเลยนะครับในปีหน้านะครับผมแล้วก็ใครเดินทางไปเที่ยวไปไหนไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
โอเคก็เป็นคำอวยพรที่ดีมากนะฮะวันนี้ที่กินมาถ้าเกิดถามความชอบนะ
อืมครับ
วันนี้วันนี้กินเยอะมากเลยอะ มาการองแล้วกันขอเลือกสองรส
อ่ามันก็ลอง
ชอบ lemon pie แล้วก็ชอบ red velvet แล้วก็เดี๋ยวถ้าขนมหวานเป็นจานๆเนี่ยชอบมะม่วง
ชอบไหม ทีรามิสุชอบไหมทาร์ต
ทีรามิสุชอบแล้วก็ French toast เอามาชีส
ใช่ French toast French toast ใช่
เค้กชอบชีสเค้กแต่ทุกอย่างดีหมดแต่คุณวินเลือกอะไรครับ
ขอบคุณครับ ถ้า the best อะผมชอบ French toast คือผมเป็นคนที่ชอบชอบทานแบบขนมปังแล้วต้องแบบ on top ด้วยไอศครีมด้วยแบบเหมือนที่เมื่อกี้เราทำกัน
อ่าเราต้องมีไอศกรีมนะแต่ว่าในเมนูมันไม่มีไอศกรีมเนาะ
ใช่ครับต้องสั่งเพิ่ม
โอเคแล้วก็อ่ะอันเนี้ยผมถามเสริมแล้วกันเผื่อแบบ ทางบ้านเขามีคำถามสมมุติว่าปกติแล้วอะถ้าเขาสั่งซื้ออย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วมันละลายเราทำไงครับแบบว่าต้อง
คือจริงๆสามารถจริงๆ request กับพนักงานได้ว่าสมมติเราอยากได้เราจะต้องเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะมีแบบน้ำแข็งแห้งหรือว่าเป็น cool gel gel pack อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับคนที่จะเดินทางไกลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าดีที่สุดก็คือซื้อแล้วทานเลยจะดีที่สุดครับหรือว่าแบบซื้อแล้วก็รีบเอาเข้าตู้เย็นอะไรเงี้ยยังได้ใช่
อืม อืม ครับ เพราะว่าเห็นนะอย่างที่บอกคือในใน delivery เนี่ยที่คนกินเข้าไปแล้วแบบไส้เพลออกมาอย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะไม่ได้นะเออต้องกินแบบ
ใช่
สดๆถ้าเกิดว่าอยากจะรีวิวจริงๆอยากให้มารีวิวแบบซื้อแล้วกินแล้วรีวิวถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วแบบเฮ้ยไปรีวิวตอนที่มันแบบไส้มันเละแล้วอาจจะแบบคนละคนละ
ใช่หรือว่า
feel แล้ว
ใช่คนละ texture ด้วยจะไม่อร่อยเท่าตอนที่แบบทานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจริงๆถ้าซื้อกลับไปแล้วแบบมันสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รีบให้เอาเข้าตู้เย็นก่อน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาทานก็ได้ครับ
ได้ได้เลยวันนี้ก็รบกวนคุณวินเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้ยินดีมากๆเลยครับขอบคุณพี่นัทด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ได้ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ end credit นะฮะอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อชอบเมนูไหนเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ถ้ามาการองก็ชอบเกือบทุกรสค่ะ
ลอง เกือบทุกตัวโอ้โห
ใช่ เพราะว่าทานมาตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้ว
โอ้เป็นแฟนคลับ
ถ้าเอาถ้าเอาแบบว่าชอบเป็นพิเศษก็คือ
แป๊บนึงนะอ่ะอ่าเลมอนพายโอเค
เลมอนพาย สีเหลืองเหลือง เป็นตัวโปรโมทมา
พี่ล่ะครับ
ค่ะชอบมาการองค่ะ
ชอบมาการอง
ของร้านชัวร์ดูตรง
เจ้าเจ้าของร้านอยู่
ตรงนั้นตรงนั้น
โอเค
เดี๋ยวพี่มา
หมดนาทีเราแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาสัมภาษณ์ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่มานะคะ ไม่ช็อตฟิลตลกค่ะ
ตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้ว